สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม PUBG นะครับผมอ่ะ ก็จะมีพวกของไอเทม เยอะอยู่นะครับ ผมก็ จัดมาแล้ว <laughs> ใช้เหรียญในที่ซื้อเอานะครับ แต่ว่าไม่มีตังค์เติม เห็นไหม ใช้เหรียญเจีย ไม่มีตังค์เติมจริงครับ ต้องมาซื้อเอา เห็นไหม จะใช้ตังค์ บี พี อ่ะ มันมีให้ซื้ออยู่เห็นไหมนี่มีแค่นี้ นี่มีแค่นี้เลย เอ่อ อีกอย่างหนึ่งครับผม ก็มีโหมดจัดอันดับแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเอ่ออัปเกรดเป็น Battleground Plus นะครับผม ถึงจะเข้าได้นะฮะ แต่ผมเองก็ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีตังค์อัปเดตครับผม เราก็ต้องเล่นโหมดปกติไปก่อนนะครับ อ่ะ ไป งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ห่างหายไปนานครับ ช่วงนี้ก็ มีหลายเกมให้ต้องเล่นนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะครับ มา เดี๋ยวมาหาที่ลงกันดีกว่า อืม นะ ตรงนี้เลย จุดไฮรูทของเรา ถึงหรือเปล่าเนี่ย โคตรไกล ไม่ถึงว่ะ โอเค เดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้ ป๊าบเขาให้ อะไรไม่รู้เก็บมาก่อนเถอะ อุ้ยเจ๋วว่ะ ก็เยี่ยม คูณหก คูณสองนี่หว่า ได้อยู่ กระเป๋าสองเยี่ยม ยิงกันเสร็จแล้วใช่ไหม เออ นั่นแหละ ยิงกันไปเถอะ พยาบาล กระเป๋าสาม มีอะไรบ้าง เออ กระสุน สองสี่เก้าไม่เท่าไหร่ ปืนพกเก็บเสียง เอฟ เอ็น จี เอออันนี้มันใช้อันนี้ได้ป่าวะ ไหนละ ไม่ได้ ปืนพกใส่ได้แค่ปืนพก มันยิงกันยังไม่เสร็จอีกเหรอข้างบน โอ้ว้าว กระเป๋าเมื่อกี้นี่มันทนอันนี้ได้นะ ทนวงได้ ก็เรียกว่าอะไรผมผมไม่รู้ ต้องขออภัยด้วยครับ มีแค่นี้เหรอ เอส แอล อาร์ ยู ซี เอส เค เอส ก็ได้นะ ต่อไป เออ นี่แหละที่อยากได้ เยี่ยม วงอยู่ไหนวะ เฮ้ย วงอยู่ที่เรานี่หว่า โอเค งั้นก็ไปเลย อ้าว คูณสี่เยี่ยม ก็ยังดี เดี๋ยว ต้องดูวงด้วยว่า จะอยู่ตรงไหน วงอยู่ที่เราหรือเปล่า ขอเน้นๆ ตู้เปิด อืม โอเค เฮ้ยไม่ใช่ พี สิบแปด ใส่ได้กี่นัดวะสิบสามโอเคเยี่ยม อ้าว เจอเวกเตอร์ว่ะ ก็ทิ้งไปเราไม่ใช้ละ นี่ก็ทิ้งไปโอเค เอ้ยทำไมได้สิบเก้านัดเองวะ เฮ้ยใช้พกดีกว่า โอเคเยี่ยม นี่แหละของดี โอ้พกแต่งซะด้วยเว้ย ชิปไก่แล้ว เอานะ ไปเจอของดี แมกกาซีนความจุ นี่แหละที่อยากได้ รีโหลด เยี่ยม จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้หรอก ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ มีอะไรอีก หืม กล่องปืนพกว่ะ เดี๋ยวนะ พอแล้ว ไม่ได้ใช้เยอะหรอก ฟาร์มไปแจกข้างนั้นแหละ กระสุน ว่าเราต้องไปแล้ววะ ระเบิด ก็ยังดี โอ้ยวงมาแล้วนี่หว่าลืมไปเลย ต้องไปแล้วว่ะ <laughs> ช็อปจนลืมไปเลย โอเค ก็ยังดี โอ้โห อือหือ อย่างไกล ต้องหารถแล้วครับ โดบไปหนึ่งเม็ด โอเค แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆครับ พร้อมที่จะวิ่งแล้ว โอเค ไป ยาวๆเลยทีนี้ มันต้องมีรถแหละ รถไม่มีสักคันเลยเหรอ อืม รัวจังนะพวกมึง เดี๋ยวชูกำลัง เออ นี่ไง เยี่ยม วิ่งข้ามสะพานเนี่ยนะ รถมานี่ตายห่าเลยนะเนี่ย อืม ไอ้นั่นก็โซนเอาไปกินอีกแล้ว เฮ้ยไม่มีใครใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันวิ่งโล่งอย่างนี้วะ อ่านั่นแหละยิงกันไป เออแจ๋ว กูโคตรอยากได้รถเลยเควงก็มาแล้ว มันไล่ตูดมาแล้ว เออนั่นแหละ ยิงกันไปก่อน อืม อยู่ไหนกันหมดวะ เออ เดี๋ยวกูไปรอในวงแล้วกัน รอบทิศเลยเว้ยเฮ้ย พกอะไรมาตั้งสามสิบนัด อ้าววงมันอยู่นี่ วงมันที่เรานี่วะ รอตัวที่มึงมาทีหลังแล้วกัน กูเห็นวิ่งอ่ะกูล่อแน่ ไหนวะ มีอยู่เนี่ย ดักนานแล้วด้วย มาเหอะ เสียงรถเสียงรถ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจอด เชี่ยไม่โดนได้ไงวะ ตายแล้ว อ้าวติด เชี่ยเอ้ย โดนยังไงวะ เออนั่นแหละ เออครับ วนแล้วมึง เกาะอะไรไม่ให้กูวะ เยี่ยม กระเป๋าสามเขีย สัตว์เอ้ย เดี๋ยวนะ ทิ้งไป มันต้องมาล่อเราแน่เลยวะ ไปแล้วกู ขอปั๊มยาก่อน เออนั่นแหละ ฉีดเข้าไป แก้ปวดไปหนึ่งเม็ด จัดน้ำมาหนึ่งขวดเยี่ยม เออ ของดี เยอะเยอะไปปะวะ เต็มละเต็มพิกัดละ ต้องไปแล้ววะ โคตรรั่วเลยเมื่อกี้ยิงไม่โดนได้ไงวะ วงนี้ก็บีบจังเลย โอ้ นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว เงี้ย <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม เอ่อ ถ้าถูกใจชอบใจครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย